สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เตรียมจัดงานแสดงสินค้าและบริการวงจรอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชีย หรือ THECA 2024 เพื่อดันไทยเป็นฐานผลิตแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก และมุ่งสร้างงานสูงถึง 80,000 ตำแหน่ง พร้อมกับการจัดตั้งศูนย์แผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไทย งาน THECA 2024 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม 2567 ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ โดยมีเป้าหมายเพื่อแสดงศักยภาพและความก้าวหน้า ในการเป็นฐานการผลิตแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของอาเซียนและของโลก ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย และสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกงค่ะ
ครับ งาน THECA นะครับหรือว่า Thailand Electronic Circuit Asia นี่ก็จัดเป็นครั้งแรกนะครับระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง BOI แล้วก็สมาคม PCB ทั้งของไทยและฮ่องกงนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างมาก คือต้องเรียนว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มีบทบาทต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมากนะครับมีการจ้างงานมากกว่า 500,000 คน แล้วก็เป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะฮะ ถ้านับรวมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยแล้วเนี่ยจะมีมูลค่าการส่งออกมากกว่า 2.5 ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 1 ใน 4 ของการส่งออกทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ ปัจจัยในโลกนี่มีความท้าทายหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของ geopolitics นะครับที่มีความขัดแย้งกัน ในหลาย ๆ ประเทศนะครับทำให้เกิดการโยกย้ายฐานการผลิต และการปรับโครงสร้างของ supply chain ครั้งใหญ่ ซึ่งอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ได้กลายเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของโลกนะครับที่หลาย ๆ ประเทศต่างต้องการดึงดูดให้ไปลงทุนในประเทศตัวเอง ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญนะครับทำให้ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงทุนในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาในไทยเป็นจำนวนมากนะครับมูลค่าสูงกว่า 530,000 ล้านบาท ถ้าเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าสูงถึง 330,000 ล้านบาทนะครับโตขึ้นมากกว่า 2.5 เท่า แล้วก็ในช่วง 5 เดือนของปีนี้นะครับการลงทุนในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าก็สูงถึง 100,000 กว่าล้านบาทนะครับ ก็ทำให้เห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่นับวันจะเติบโตมากขึ้น ซึ่งถ้ามองอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ย PCB เป็นหัวใจสำคัญนะครับเป็นชิ้นส่วนที่สามารถไปต่อยอดในอุตสาหกรรมสำคัญในหลายๆอุตสาหกรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ อุปกรณ์การแพทย์ โทรคมนาคม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หรือว่าระบบ automation ต่างๆ ซึ่ง PCB และ PCBA นะครับ ก็มีการเติบโตด้านการลงทุนอย่างก้าวกระโดดในช่วงที่ผ่านมา ถ้ามองย้อนไป 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยการลงทุนในกลุ่มนี้จะมีมูลค่าประมาณ 15,000 ล้านบาทต่อปีนะฮะ แต่แค่ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยมูลค่าการลงทุนในกลุ่ม PCB เติบโตขึ้นมามากกว่า 100,000 ล้านบาทนะครับมีผู้ลงทุนเข้ามาเป็นรายใหม่เนี่ย หลายสิบบริษัทนะครับโดยเฉพาะจาก จีนไต้หวัน ญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกงนะครับก็ทำให้ไทยกลายมาเป็นผู้ผลิต PCB อันดับหนึ่งของอาเซียน แล้วก็เป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่ เราเองต้องสร้างฐานที่มั่นคงให้กับอุตสาหกรรม PCB แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ในภาพรวมด้วยนะครับ BOI เองให้ความสำคัญกับ 2 เรื่อง ก็คือเรื่องของบุคลากรกับเรื่องของการสร้าง supply chain ให้แข็งแกร่งนะครับเป็น 2 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เติบโตได้อย่างยั่งยืนนะฮะ ซึ่งในเรื่องของบุคลากร เรามีการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอว ทางสอวชนะครับแล้วก็รวมทั้งทางสมาคม PCB ด้วย ในการที่จะช่วยทำ job matching นะครับจัดหาบุคลากรให้กับบริษัทชั้นนำที่มาลงทุนในอุตสาหกรรม PCB ในประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการจัดเป็นออนไลน์ job matching ก็จัดหาบุคลากรได้หลายร้อยคนนะครับเพื่อมาป้อนให้กับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมนี้ นอกจากในเรื่องของการจัดหาบุคลากร เรายังมีการร่วมกันในการทำหลักสูตรเพื่อ upskill reskill บุคลากรไทยให้เหมาะที่จะรองรับนะครับเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ด้วยนะครับ อีกเรื่องที่ผมเรียนไว้ว่า BOI ให้ความสำคัญมากคือการสร้างความเข้มแข็งของ supply chain ของอุตสาหกรรม PCB นะฮะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ BOI ได้มีการออกแพ็กเกจใหม่ ในการส่งเสริมอุตสาหกรรม PCB ครบวงจรนะครับครอบคลุมทั้ง supply chain ทั้งการผลิต PCB การผลิตเครื่องจักรและก็วัตถุดิบเพื่อป้อน PCB ด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือการเชื่อมโยง supply chain กับผู้ประกอบการในประเทศ ทำยังไงจะให้ซัพพลายเออร์ไทยเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาลงทุนของอุตสาหกรรมนี้นะครับโดยเฉพาะผู้ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็วัตถุดิบต่างๆให้สามารถไปอยู่ใน supply chain ของอุตสาหกรรม PCB ให้ได้นะฮะ ซึ่งงาน THECA ในครั้งนี้ก็เป็นเวทีสำคัญที่จะมีการพบปะกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายในอุตสาหกรรม PCB ทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจเกิดการเจรจากันนะครับซึ่งจะนำไปสู่การซื้อขายชิ้นส่วนในอุตสาหกรรม PCB รวมไปถึงการว่าจ้างการผลิตและบริการและการร่วมทุนระหว่างบริษัทไทยและบริษัทต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นงานในครั้งนี้ BOI เองก็มีบทบาทในการจัดกิจกรรมที่เรียกว่า Business Matching นะครับโดยคาดว่าภายในงานจะมีการจับคู่ธุรกิจในการเจรจากันมากกว่า 1,000 คู่แล้วก็นำไปสู่การซื้อขายชิ้นส่วนมากกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งงาน THECA เนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยทำให้ supply chain ของ PCB ในประเทศไทยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจากนี้ไป BOI ก็ยินดี แล้วก็ที่จะร่วมมือนะครับกับทั้งสมาคม PCB แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะทำให้ประเทศไทย เป็นเบอร์หนึ่งนะครับด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ด้าน PCB ในอาเซียน แล้วก็อยู่ใน top 5 ของโลกให้ได้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายสำคัญ ซึ่งเราเชื่อว่างาน THECA ครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำให้ไทยไปสู่เป้าหมายนั้นได้ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อถามถึงที่ไทย
ครับผมสำหรับงานนี้นะครับผมว่าเป็นงานแรกนะครับที่ครบวงจรจริงๆนะครับสำหรับ PCB นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับของ Supplier หรือ Raw Material นะครับอย่างที่ท่านนฤตม์เรียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในงานนี้เนี่ยเรามี Exhibitor เนี่ยกว่า 250 คนนะครับที่จะนำอุปกรณ์นะครับหรือแม้แต่เครื่องจักรนะครับวัตถุดิบต่างๆที่ ล้ำสมัยที่สุดเนี่ยมาโชว์นะครับสองเนี่ยเราก็ยังได้เชิญเนี่ย คู่ค้านะครับจากต่างประเทศนะครับมามากกว่า พันกว่าคนนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีคน จากบริษัทต่างๆจากทั่วโลกมาประมาณ 4,000 เจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำให้เกิด business matching นะครับสำหรับคนใน industry นี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจะมีการที่เราเนี่ย มีสัมมนานะครับไม่ว่าจะเรื่อง ทิศทางของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆในการผลิตหรือแม้แต่อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับอุตสาหกรรม AI ที่กำลัง มาแรงในตอนนี้ครับผม
ผู้ประกอบการต่างประเทศที่เข้ามาส่วนมากมาจากประเทศอะไรคะที่ matching
ทุกที่เลยครับตั้งแต่อเมริกายุโรปเอเชียนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับเราเชิญ ผู้ผลิตเจ้าใหญ่แล้วก็ผู้รับซื้อเจ้าใหญ่ของทั่วโลกมานะครับ
คิดว่ามูลค่าหรือว่ารายได้เข้าเศรษฐกิจเข้าประเทศจะเป็นประมาณยังไงคะ
การซื้อขายครั้งนี้นะครับอย่างที่ท่านนฤตม์เรียนนะครับว่า เรามองว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านนะครับแต่อุตสาหกรรมPCB รวมของประเทศไทยนะครับณวันนี้อยู่ที่ประมาณ 4% ของ Market Share โลกนะครับหรือประมาณ 100,000 ล้าน นะครับแต่ว่าในอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยเราตั้ง Target ให้ประเทศไทยเป็นอันดับ4ของโลกนะครับซึ่งจะมี Market Share อยู่ประมาณ 10% นะครับก็คือประมาณ 300,000 ล้านบาทนะครับโตจาก 100,000 ไป 300,000 อีก3ปีครับผม
แล้วในภาพรวมของ supply chain PCB อะครับของอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องไหนมากที่สุดครับ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วง develop นะครับผมว่าอย่างที่เรียนครับประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้มีคนลงทุนแค่ประมาณ 15,000 ล้านนะครับต่อปีแต่ในปีนี้จนถึงต้นปีนี้เนี่ยประมาณ 150,000 คือ10เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของเงินลงทุน10เท่าเนี่ยจะทำให้แน่นอน supply chain ตามมาเยอะมากครับเยอะกว่าในอดีตมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าคนที่ตอนเราจัด Exhibition THECA เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ผลิตวัตถุดิบนะฮะที่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเคมีลามิเนต copper foil เองนะครับก็มาขอ เข้ามาในงานด้วยนะครับสองก็คือ ผู้ผลิตเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรเกี่ยวกับ process PCB ทั้งหมดนะครับก็จะมาในงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าภายในปีถึง2ปีนะครับประเทศไทยจะมี supply chain ครบวงจรนะฮะไม่แพ้เมืองจีนเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบเครื่องจักรลูกค้า supplier ทุกอย่างเนี่ยเราจะมีครบครับผม
ขอบคุณครับ
อะไรนะครับ ครับผมก็อยากให้ไปกันนะครับเพราะว่างานนี้ไม่ใช่แค่จะมีนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับการผลิตนะครับผมว่ายังเป็น งานที่ให้ความรู้นะครับเราเชิญ speaker มาจากทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปหรือแม้แต่จีนเอเชียนะครับความรู้ เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI เรื่องของ EV นะครับเรื่องของ Automotive หรือแม้แต่ทิศทางของอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคตนะครับผมอยากเรียนเชิญนะครับทุกคนนะครับ งานนะครับอยู่ที่วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับศูนย์ประชุม EH 101 นะครับ ณ ศูนย์ประชุมไบเทคครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ